มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องอยู่กับอ้ายแคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้สูงอายุบ่ต้องตกใจครับ เคยได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังได้ต่อไปครับ เพิ่นบ่ได้ตัดครับ แต่ว่าเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุฉบับใหม่ของกระทรวงมหาดไทย ที่เผยแพร่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม นับได้ว่าเป็นการสิ้นสุดการจ่ายเบี้ยยังชีพคนชราแบบถ้วนหน้าที่ดำเนินการมา 14 ปีครับ เบี้ยยังชีพคนชราหรือว่าเบี้ยคนแก่ครับ เป็นเงินบำนาญผู้สูงอายุที่อายุครบ 60 ปีขึ้นไป เริ่มขึ้นในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ปี 2552 โดยการใช้ระบบขึ้นทะเบียนครับ บ่มีเงื่อนไขหรือว่าคุณสมบัติด้านรายได้ มีเพียงแต่ระบุว่าต้องบ่เป็นผู้รับสวัสดิการอื่นอยู่แล้วครับ เช่นคนที่ได้รับเบี้ยบำนาญหรือว่าเงินช่วยเหลือจากทหารผ่านศึก อันนี้ก็สิบ่ได้ครับ แต่ว่าในระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 ลงนามโดยพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย วันที่ 7 กรกฎาคม 2566 ซึ่งเป็นช่วงของรัฐบาลรักษาการ มีการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของผู้ที่สิได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับว่า ต้องเป็นผู้ที่บ่มีรายได้หรือว่ารายได้บ่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามที่กฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดครับ จั่งใดก็ตามแต่ครับ ประกาศนี้ก็ระบุนำครับว่า ผู้สูงอายุที่เคยขึ้นทะเบียนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนประกาศใช้ระเบียบฉบับใหม่ ยังคงได้รับสิทธิ์ต่อไป ดังนั้น คนที่เคยได้อยู่แล้วอายุ 60 ปีขึ้นไปก็ยังได้คือเก่าครับ เพิ่นบ่ได้ไปตัดสิทธิ์ แต่ว่าคนใหม่ที่สิเข้ามา สิมีเกณฑ์เรื่องรายได้เข้ามา ต้องเป็นผู้ที่บ่มีรายได้ หรือว่ารายได้บ่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตครับ เรื่องนี้เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งครับ เฮาสิได้ซ่อยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลืออีหลีครับ และกะเงินส่วนที่บ่ได้เอาไปซ่อยเหลือคนที่สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป แต่ว่าเพิ่นมีรายได้เพียงพอแล้ว สิได้เอาไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ